บ้านแกะแม่ขิ อธิบายทางนิดนึง ข้างบนนั่นคือม่อนแจ่มนะครับด้านหลังของม่อนแจ่ม ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปเสมิงเสมิงเหนือใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
เสมิงเหนือแต่ถ้าเกิด วิ่งอีกเส้นหนึ่ง วิ่งอีกเส้นหนึ่งบ้านข้างล่างเขาเรียกอะไรนะบ้าน
เอ่อพี่ลงมาข้างข้างบนมา
บงแยง อ่าผมวิ่งจากข้างล่าง
อ๋อเป็นข้างล่างอีกเส้นนึงก็คือลงมาจาก
ผมวิ่งมาทางแม่แรม
อ่าบนม่อนแจ่มมาเลยครับ
ครับ ตรงบ้อนตรงบ้อนตรงม่อนแจ่มเนี่ยตรงบ้านอ่า
หนองหอยใหม่หนองหอยเก่า
อ่าน้องหอยใหม่น้องหอยเก่าใช่ครับ มันผม อธิบายทางง่ายๆ ถ้ามาจากอ่าอำเภอแม่ริมเจอปั๊มน้ำมันปตท เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆมองซ้ายมือให้สังเกตเซเว่นนะครับ ถ้าสังเกตเซเว่นเจอเซเว่นแล้วให้เตรียมเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับประมาณสี่ร้อยเมตร
ประมาณ
ประมาณสี่ร้อยเมตรจะเจอทางแยกเลี้ยวขวาเข้ามาอีกสิบหกกิโลนะครับ
น่าจะใต้หนู
บ้านแกะแม่ขินะครับ
ปกติเหรอ
เลี้ยวตรงเนี้ยถ้าเลี้ยวขวาไปเอ้ตรงไปอีกนิดเดียวจะเจอสามแยกถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะไป เสมิงเหนือ เสมิงเหนือมีอะไรมี น้ำพุร้อนโป่งกวาวนะครับ ค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทเด็กถ้าสูงเกินหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรก็เสียราคาปกติ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบ
เข้าฟรีครับ
เข้าฟรีโอเค บัตรหนึ่งร้อยบาทเอาไปแลกเครื่องดื่มข้างบนได้
ใช่ครับ
เครื่องดื่มเครื่องดื่มนี่แลกเครื่องดื่มอะไรบ้าง
เป็นชาพิษชามะนาวแล้วก็น้ำเก๊กฮวยแล้วก็ชาไทย
อ่าเน้นชา
ครับ
เน้นชา
แล้วก็จะมีจะมีแลกโคกอะไรได้ได้ด้วย
โอเคจริงๆแล้วตรงนี้เคยเป็นสวน
พวกโคก เก๊กฮวย
สวนดอกเก๊กฮวยดอกสีเหลืองผมผมเคยมาถ่ายคลิปอยู่
ครับมันมันเอ่อเจ้าของเขาบอกว่าปลูกแล้วมันไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
ใช่ครับ
<laughs> แต่สวยมากสวยมากที่นี่สวยมากแปลแปลตัวเป็นอักษรด้วย
ใช่ ครับ
ผมจำได้ แล้วก็มี อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าจะให้อธิบายตรงนี้มันมีสวนดอกไม้ป้างฮาวาป้างฮาวายังมีอยู่ไหมครับสวนดอกไม้
มีครับมีครับ
ยังมีอยู่ ป่ะ เราเสียตั๋วขึ้นมาละขึ้นไปอยู่ข้างบน โอ้ เจอทางขึ้นนี่ชัน เดี๋ยวผมมีอาการหอบแน่นอน จาก จาก เซเว่นตรงแม่แรมนะครับขึ้นมาถึงตรงเนี้ยอยู่ที่สิบหกกิโลครับสิบห้ากิโลครึ่ง ลืมถามว่ามีกี่ตัว เดี๋ยวนะ เขามาถ่ายรูปกันเยอะต้องคอยหลบหน่อย เฮ้ยอย่าเพิ่งกินหญ้าดิ เขาปลูกหญ้าไว้ <laughs> หอบหอบ ป้างฮาวาอยู่ตรงข้างหน้านู่นนะครับ สิบสองนาฬิกา แล้วก็ตรงนี้เป็นบ้านหนองหอยใหม่ ข้างบนเนี่ยนะครับ ตัวโซนเนี้ยก็เขาเรียกม่อนแจ่มเหมือนกัน ด้านหลังเนี่ยคือยอดดอยม่อนแจ่มด้านหลังเนี่ยนะ ถ้ามาที่นี่แล้ว ที่ท่องเที่ยวเหรอ เยอะมาก โซนเนี้ยคือโซนท่องเที่ยวเลย อ่า ถ้ามาเส้นที่ผมบอกนี่นะ มาทางเส้นแม่แรมนี่นะ เจอเซเว่น แล้วก็เตรียมเลี้ยวขวาประมาณ สี่ร้อย เมตร เลี้ยวขวาเข้ามา จะเจอ ฟินิกซ์ ฟินิกซ์เป็นรถ เป็นรถรางเล็กนะครับ มีแกะดำด้วย มันนอนเล่นเลย เจ๋งดี วิวดีไหมดีนะครับ แต่บอกเลยว่าสู้ที่ดอยช้างไม่ได้ วิวดอยช้างนะสุดยอดอลังการละ ที่ที่เชียงรายนะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปไกลถึงดอยช้างละเชียงใหม่ก็มี เดี๋ยวเราจะเข้าไปแลกเครื่องดื่มนะครับ ผมได้ผมผมซื้อตั๋วขึ้นมาละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ให้ดูวิวโดยรอบ มีใกล้ๆมีน้ำพุร้อนโป่งกวาวนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีสวนดอกไม้ นี่ป้างฮาวาเห็นอยู่ตรงข้างหน้านี่ แล้วก็มีสวนดอกไม้ยิ่งยง อ่า เดี๋ยวเผื่อจะแถมท้ายคลิปซะหน่อย โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปแลกเครื่องดื่ม ชามะนาวครับ
ชามะนาวหนึ่งแก้วนะคะ
จริงๆที่นี่ดังที่สุดคืออะไร น้ำแก้ฮวย ก็ไม่เคยไปสารสวนสวนแก้ฮวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ รับเป็นน้ำเก๊กฮวยไหมคะ หรือว่าชามะนาวเหมือนเดิม
ชามะนาวเหมือนเดิม
เคียวหนึ่งเจ็ดสองนะคะ
เอสเปรสโซ่เย็นแก้วหนึ่ง
เอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งแก้วค่ะ
ก็หางบัตรมาแลกได้นะครับ มีขนมเค้กน้องแกะด้วย
เอสเปรสโซ่แปดสิบบาทนะคะ
ครับ เดี๋ยวผมมาจ่ายพร้อม แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาเอา อาหารน้องแกะ สี่สิบบาท โปรโมชั่นห้าถังร้อยยี่สิบ ลูกโป่งนี่เอาไว้
อ่าเช่าแล้วก็ขายค่ะ ลูกหนึ่งสี่สิบสามลูกร้อยหนึ่งถ้าเช่าก็พวงหนึ่งสี่สิบบาท
เช่าพวงละสี่สิบบาทเอาไปถ่ายรูป โอเค อืมกลิ่นกาแฟหอมมาก โอเคพื้นที่ประมาณนี้ ก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่น่าจะไม่พอนั่ง มีด้านหลังอีกหน่อยนึง หญ้าเขียวไม่ทันนะครับ ด้านหลังก็มีโต๊ะนั่ง แต่ลมเย็นนะอากาศเย็น เหมือนจะเข้าหนาวแล้วด้วย <laughs> เดี๋ยวผมเอาไปเก็บภาพข้างนอกให้ดูหน่อยตอนนี้ เดี๋ยวผมมาเอานะครับ ผมขอถ่ายบรรยากาศตอนที่เขาให้อาหารหน่อย <laughs> ก็ประมาณนี้ อ๋อมีสวนส้มอีกแถวนี้สวนส้มเยอะเลย ห่างจากตรงนี้ประมาณ สี่ห้าร้อยเมตรสวนส้มนะ เยอะมาก น่ะข้างบนนั่นคือสวนส้มทั้งนั้นเลย ผมขอถ่ายติดลง YouTube หน่อยนะครับ แสดงว่าคนให้อาหารยังน้อย มีรองเท้าให้ลุยโคลนให้ยืมฟรีนะครับไม่ให้ยืมฟรี อันนี้ราคา ผมพยายามจะให้ดูวิว เวลาที่ถ่ายรูปแล้วก็จะให้ดูวิวที่มันส่องไปฝั่งนู้นนะครับ วิวฝั่งนี้จะสวยนะ เปิดทุกวันครับเปิดทุกวัน ก็ถ้าเกิดจะขึ้นม่อนแจ่มนะครับ ถนนด้านหน้าด้านหน้าที่เราเข้ามานะเราไปทางขวามือแล้วก็มันจะเลาะขึ้นเนี่ยครับขึ้นม่อนแจ่มเลาะขึ้นไปตรงนู้นเลาะเลาะเลาะขึ้นไปนู่นเลยครับ จะผ่านบ้านหนองหอยใหม่นะครับ จะขึ้นเป็นอาจะอยู่ด้านหลังของม่อนแจ่มนะครับตรงเนี้ย อีกที่หนึ่งครับสมมติว่าสายกางเต็นท์ถ้าเกิดใครอยากจะมากางเต็นท์ตรงนี้ผมแนะนำที่หนึ่งครับ เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวขอนึกชื่อแป๊บหนึ่ง ใกล้ๆกับตรงนี้จะมีอ่างห้วยตองนะครับอ่าเป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งที่ผมเคยไปนอนแล้วชอบมาก คือกางเต็นท์ริมน้ำเลย กางเต็นท์ริมน้ำเลยแล้วเขาจะมีหลังคาให้เป็นซุ้มแต่โซนที่เป็นหลังคาเนี่ยเรามันมีไม่เยอะสักสักเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดหลังอะมั้ง บรรยากาศดีนะครับสำหรับอ่างห้วยตอง กางเต็นท์ริมน้ำเลย บางคนเขาก็เบ็ดไปตกปลากัน โอเคเดี๋ยวผมอาจจะ ไปดูสวนดอกไม้แล้วแถมเป็นท้ายคลิปซะหน่อย ปั้งฮาวาอยู่ตรงนี้เคยเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยน เปลี่ยนไปสวนดอกไม้ข้างบนดูบ้าง ถึงแล้วฝนแก้วการ์เด้น ขึ้นมาจากฟาร์มแกะนิดเดียวเองนะครับ ผมเจอสวนดอกไม้ข้างทางผมก็เลย เข้ามาดูนี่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 ฝนแก้วการ์เด้นนี่นี่นี่ คือ ตรงเนี้ยกับ สวน สวนอะไรนะข้างล่าง สวนแกะ เขาปิดแล้วนะเขาปิดแล้วนี่นี่นี่ค่าค่าชม ค่าค่าชมมีสวนด้วยมีสวนส้มด้วย พอดี ผมเจอ ลูกของเจ้าของ แล้วก็คือมันสะดุดสะดุดตามากอะ ดอกกระเจียวนะครับดอกกระเจียวไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์เขาเขาคืออะไรแต่ว่าเราเรียกกันติดปากว่าดอกกระเจียว ทีแรกนึกว่าดอกทิวลิปมันคล้ายๆดอกทิวลิปแต่ทิวลิปมันต้องอากาศเย็นใช่ไหม จอดรถข้างทางแล้วก็ เห็นรถคันหนึ่งก็เลยคุยกับเขาแล้วเขาบอกอ๋อสวนของพ่อเขาเพิ่งปิดสวนเมื่อกี้นี้ สวยงามมากดูดินู่นนู่นนู่นพี่คนที่ผมคุยกับเขากับเขาเมื่อกี้นี้ แล้วก็สวนส้มสวนส้ม เย็นอากาศเย็นข้างบน ส้มลูกใหญ่ไหมลองเข้าไปดู เนี่ยข้างในก็ลูกใหญ่นะข้างนอกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่กำลังเขียว แต่ว่า บรรยากาศดูดิ กับกับอากาศเย็นๆน่ะ ชื่นใจชื่นใจอากาศดีมากเลย อันนี้บังเอิญนะคือ <laughs> กำลังจะไปสวนดอกไม้อะไรนะ อ่ายิ่งยงนะข้างบนนู่นนะปรากฏว่า รีบจอดรถเลย ข้างทางนี่สวยมาก อยู่ริมถนนเลยนะครับ สวยจนแบบว่ารีบจอดอะรีบจอดรถเลยอะ <laughs> อ๋อเขาเอาแกบมาโรยเวลาเดินแล้วมันมันไม่ชื้นมันไม่แฉะเอ้ยเข้าท่าดิ อ่า ผมจะออกไปตรงนู้นยังไง พอดีสวนเขาปิดแล้วนะหมายถึงว่าเขาไม่ให้เข้าแล้วนะแล้วก็ผมเจอ เจอพี่เขาก็เลยขอเขาเข้ามา บรรยากาศดีอ่ะคือถ่ายกับดอกไม้ก็ได้ถ่ายกับสวนส้มก็ได้ โอ้ชอบชอบ และนี่ดอกโอ้โหเนี่ย แปลกหูแปลกตามากเลย ผมไม่รู้เขาเรียกดอกอะไร ใช่ดอกรักแรกพบไหม น่าอยู่ริมถนนเลยรถผมจอดข้างนอกเนี่ย สวยงามมาก เปิดทุกวันใช่ไหมครับ เปิดทุกวันชื่ออะไรนะแก้ว แก้วฝนแก้วการ์เด้น โอ้ขอบคุณมากครับให้ผมเข้ามาถ่าย สวยงามสวยงาม อลังการมาก ขับรถผ่านอ่ะรีบจอดเลย <laughs> โอ้ยดอกของงาม โอเค แนะนำที่เที่ยวม่อนแจ่ม ก็หลังโควิดนะครับ ก็เปิดที่ท่องเที่ยวหลายจุดอยู่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูสวนดอกไม้ข้างบนอีก งดงามงดงามที่นี่ น่าสนใจน่าแวะมากเลยครับ ถ้านั่งเล่นในสวนส้มเนี่ยอากาศดีจังเลย คือคือความรู้สึกผมอ่ะมันเหมือนมันเข้าฤดูหนาวแล้วอ่ะ เมื่อเช้าขับรถไปทำงานนี่คืออากาศเย็นมาก น่าจะเป็นเก้าอี้ให้ให้นั่งในสวนส้มนั่งถ่ายรูป โอ้อากาศดีจริง บรรยากาศดีมากสุดยอดสุดยอดแนะนำครับที่นี่ ถึงบอกว่าโซนม่อนแจ่มนี่เที่ยวได้ทั้งวัน โอ้ส้มกระดกมากเลยนะ โอเคเราไปกันต่อครับ ไปดูสวนดอกไม้ข้างบนอีกหน่อยนึงไม่รู้ว่าเขาจะปิดหมดหรือยังมาเย็นไปหน่อย ตรงนี้คือสวนดอกไม้ยิ่งยงนะครับ ตรงนี้สูงมาก แนะนำว่า ให้ใช้รถอ่าของของที่นี่นะครับสวนยิ่งยง อ่าผม วีโก้สามพันขึ้นมายังบนนี้ยังเสียวๆเลย ค่อนข้างชันนะครับชันมากชันมาก เป็นทางคอนกรีตอ่าตลอดเลยนะครับแล้วก็ทางค่อนข้างแคบนิดนึง พอดีรถเลยแน่ๆๆรถเขาไปส่งลูกค้าแล้วไปกับคนละห้าสิบบาทคนละนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรให้ สวนดอกไม้ยิ่งยง แนะนำว่าใช้รถเขาเถอะ ชันมาก ทางค่อนข้างแคบพอดีตัวรถ กว้างกว่าตัวรถนิดนึง สูงมากนะบนนี้สูงมาก แล้วก็ลมแรงอากาศเย็น ที่นี่ค่าเข้าคนละห้าสิบบาทนะครับ ใส่หมวกยังกลัวหมวกปลิวเลย <laughs> ลมแรง วิวสวยมากดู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 ถ่ายย้อนแสงขึ้นไปให้ดู ผมขึ้นมาตอนนี้ห้าโมงนะครับ ดูลมดูลม ลมแรงมาก สูงมาก ดูเนี่ยทางลง ลงไปข้างล่างนู่น <laughs> ผมไม่เคยขึ้นมาข้างบนนี้เอ่อตอนที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี่คือแอบแอบกลัวอยู่ ก็ โทรให้เขาลงไปรับแล้วเขาจะมีรถจอดที่ลานเด็กเล่นข้างล่างนั่นนะครับเป็นลาน ของหมู่บ้าน อันนี้ดอกอะไรเอ่ยดอก บานไม่รู้โรย เดี๋ยวผมไปหามุมสวยๆหน่อย ทางโซนนู้นบ้าง ดูลมไหมดูลมไหมแรงไหม <laughs> ก็ แถวนี้ดอกไม้บอกเลยว่าเยอะมากสวนดอกไม้นะโซนดอกไม้แถวนี้สวยๆแล้วก็ที่พักนี่นะ เยอะมากเปลี่ยนไปเยอะมากม่อนแจ่มที่พักนี่เพียบแต่ว่าเส้นทางแต่ละที่ก็โหโหดใช้ได้ ค่าเข้าสวนคนละห้าสิบบาทครับ โอ้วิวนี่สุดยอดเลย ผมผมอยู่เชียงใหม่ อ่า ถ้าชวนคนเชียงใหม่มาม่อนแจ่มเขาเขาจะไม่ค่อยอยากมาเพราะว่า อ่า เขามากันบ่อยแล้วผมเนี่ยผมเนี่ยมากันบ่อยแล้ว ก็ เฉยๆไม่ได้มาม่อนแจ่มนานละ นานๆมาทีนึงก็บอกเลยว่า ยังสวยอยู่นะครับที่นี่สวยม่อนแจ่มสวย บรรยากาศยังดีอยู่ แต่ที่พักนี่เยอะ ก็ใกล้ๆกันมีที่เที่ยวมีสวนส้มมี สวนดอกไม้นี่อีกเยอะเลยนะครับ แต่วิวที่นี่นี่ชนะเลิศ อากาศดีมาก ก็โอเค ติดตามช่องนี้ไม่ไม่ไม่ผิดหวังครับ ที่เที่ยวมีให้ดูเรื่อยๆเจอกันคลิปหน้าครับ